สวัสดีครับ นี่ครับพามาดูทีมงาน ใหญ่ครับมาจากทางบุรีรัมย์ครับ ทำงานอยู่ใกล้ๆอาจารย์ออส พี ซี สองร้อยรุ่นห้าครับ โอ้น้ำออก วิ่งงานปากบ่อ โอ้ยคันนี้กระบะใหญ่มากเลยครับ ร้อยเก้าห้าหรือเปล่า กระบะแบบนี้น่าจะ มาทางสุพรรณหรือเปล่า นี่ ดำเลย วิ่งรอบละสองคันครับ สองหรือสามโอ้สามคันคันนั้นวิ่งวนมาแล้ว สามคันครับ โอ้ น้ำออก สวยมากเลย ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับถือว่าไม่ช้าแล้วเนี่ย มาดูว่าใส่กี่ตัก สอง เอา โอ้ เอาทำไมยกดำได้ได้ต่ำแท้ ยกอีก เอายกดำได้แค่นั้นบ่ ยกได้แค่นั้นมันก็ไม่ลงตัวนี้ ติดเต็มเลยครับ เอ้าทำไมยกดำน้อยๆแท้ ดากหายไปไหนนี่คันนี้นี่ โอ้โห เอาเอาเอา สวิงมาทำอะไรทางโน้นน่ะ <laughs> โอ้เจาะลึกครับ เดี๋ยวดูขนาดมันยกดับได้แค่นั้นเหรอ โอ้ยทำไมยกดับได้ต่ำแท้ ไม่รู้ว่าเขาขุดลงกี่เม็ดนั่นนี่ โอ้ น่าจะขุดนู่นแหละเกือบสุดบูมนู่นแหละครับ โอ้ ไป เสียงนิ่มจังคันนี้ไม่เปรตเลย ไปแบบเนิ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 บครับ โอ้ขอบสระมันอยู่ทางไหนนี่ ขอบสระมันอยู่ข้างนอกบ่ ขอบสระนะ
นี่ได้เหรอวะ
ไหนเบิร์มอยู่ไหน
ปากซ้ายอยู่นี่นะ
ปากสระอยู่นี่เลย
อ่าเขาจะ ท่านมือจะพัฒนาเป็นอันนี้เลย
อ๋อเป็นแดนเลย
ครับจะพัฒนาเป็นนี่เลยปัดสามด้านนี่เหรอวะ
ถือว่าไม่ช้าเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่า เอ๊ะมันไม่กินน้ำมันบ่สองร้อยมาตักดินนี่ กินไหมครับเพื่อน ลงลึกเลย เดี๋ยวพาไปดูคันนี้ยกดำได้ต่ำมาก เดี๋ยวพาไปดูครับ ต้องไปขยับขา ขยับกระบอกดำใหม่นะครับ ให้ยกได้สูงกว่านี้หน่อย ไม่งั้นนี่ เทยาก ไปดูนะ ฮัลโหล ฮะ นอตโก มาส่งเปรย์เนี่ยอด มันดม อาค่ะอาจารย์ลาเป็นร้อยไหมเด้ อ่า ในสเลติด พันแปดเนาะ บาทบาท แต่โยต่ออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเด้อ อ่า โอ้ รอบนี้ลงครับ แต่กว่าจะลงก็ต้องถอยโยกเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูคันนี้ยกได้สูงไหม โอ้คลาน อ้าว เฮ็ดเลนเฮ็ดเลน ถอยครับถอย สงสัยขับแบบนี้นี่ กลัวแหนบหักหรือเปล่าครับ <laughs> ขับถนอมแหนบ เพิ่งเปลี่ยนเพลาข้างมาใหม่หรือเปล่า ยี่สิบสามสิบหก เททางไหนลูกพี่ มาแล้วดิก้า สงสัยไปหาร่มจอดก่อนนะครับ วิ่งรอบละสามคัน โอ้ ทำไมดำมันขึ้นเร็วจังเลย <laughs> จวดเลยครับโอ้โห ขึ้นได้รวดเร็วทันใจมากเลย แบบนี้ต้องไปยกดัมแข่งกันนะครับ ให้วิ่งไปเทดินแล้วก็ให้จับเวลาเลย ใครเทดินเสร็จ ใครเทดินเสร็จเร็วก่อนกันแล้วครับ นี่ ตีท้ายหน่อย ไปเดี๋ยวไปดูที่บ่อกันต่อเลย โอ้ คันนี้ตีท้ายได้หนักหน่วงมากเลย โอ้น้ำออกดีมากเลยครับ สงสัยร้อนแล้ว ต้องเปิดแอร์แล้ว แดดเริ่มแรงแล้วครับต้องปิดประตูแล้วก็เปิดแอร์แล้ว สโลปเยอะมากเลยครับ โอ้แมคโครมันเหมือนยืนไม่นิ่งเลย โอ้ แรงเหรอ <laughs> เอาอีก อีกรอบนึง เออ อีก เออ นั่นละ ยกดำได้ต่ำอย่างนี้เลยครับ ต้องถอยหลายรอบหน่อย น้องตะเคียน
การยายตู้มือไปได้วะ
อ้าวแม่นปึ้งยายหมดเลย
ยายมาหอยบานปีไงยายจะลุย
อ๋อ ยกคันนายาย เดี๋ยวพาไปดูคันนี้ดำดินอีก คันนี้มันยกดำได้ต่ำเนาะ
ทำเกิน
ต้องไปแก้ใหม่
บางก็ ยกไม่สุด
ตามไปดูคันนี้แหละ <laughs> อันนี้ มันทีอยู่นี่ไป จะมันทีอยู่
ที่โรย
ปีรวยมือตะมัดได้นี่ ยกดำได้ต่ำคันนี้ โอ้ ข้อเสียแบบนี้ข้อเสียมันคือเวลาถอยอัดกองดินครับ ดูติด โอ้ยกได้ต่ำมากเลยสุดแล้ว ดูอ่ะ ตัวนี้ต้องถอยหลายรอบหน่อย เห็นไหม ลงไม่หมด นี่ เอ้ย <laughs> ไม่ยอม ต้องไปขยับขาดำไหม มันยกได้ต่ำ โดนไปก็หาพันเนาะ
ได้ได้คนส่งตรวจผ่านได้แต่ข้างนอกถือจับเหรอ
อืม ทอเกคนจอยๆนั่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่แม่นคนจอยๆบ่ ทอเกรถ
จออยู่ครับ
ที่ขับนิสสันบ่
นี่ตันตอนเดียว
อ่า
นั่นแหละครับ
เรามาได้เมียอยู่นี่บ่
พอพอเราอยู่นี่
อ๋อพอเราอยู่นี่บ่
อบเรื่องจะอบ
ฮะ
เรื่องจะอบ
ตี
อบเอาเกิดเอาตัวแก
ตอม
หน่อย
อ๋อ คันนี้เหมือนซื้อเก่านอกมาเลยเนาะ หรือซื้อต่อเข้ามานี่
ออกมาเหมือนกัน
ซื้อต่อป่ะ แต่มันแห้งดีมากเลยนะ ไม่มีเยิ้มเลย แต่ดูไปเหมือนกินน้ำมันเนาะ
ถามมันว่าเติมหาทางเมื่อวาน หาทางจะอยู่ในเบิดมือวะ เก่งหน่อย
อ่าทั้งอยู่ในเบิดมือ
นี่ แน่นอนแหละเฮ้ยตักสายเลยบ่ เมื่อวานตักสายเลยบ่แม่นบ่
เขาอันนี้ไม่ได้เขาตักตา
ฮะ
พุทธะ พุทธะว่านี่ พุทธเวียงนะ
โอ้ ทำเครื่องไม่ไอคือออกหลายใช่ปะ เนาะ ลุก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 เลยไหม โอ้ยเกือบนิดเดียวเอง
เกือบถึงหัวเลยนะ
อุ้ยตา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 ย ก่อนใหญ่ด้วยนะน่ะ <laughs> ก้อนใหญ่ด้วยเนาะ อู้ โอแมนแนวเนี่ยแบบนี้
ว่าให้ตาเอาตาให้ตาไปแจกว่าเป็นหยัง
น้ำตัวชิบบ่าพี่บ่า
โอ้
แต่เขาแจกแต่ต้าแจก
แล้วคนละจะเที่ยวสิบเที่ยวบ่ คนละสิบเที่ยวก่อนครับ โอ้โอ้โอ้เป็นไรอ่ะ โอ้ โอ้ หมดบ่ล่ะ ต้องหาไม้มาไว้แคะฟันครับแบบนี้ ครับ โอเค เดี๋ยว ผมก็จะไป ทำงานต่อนะครับเดี๋ยวไปขับเจ้าโคอยู่ที่โบดินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม